สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมSarA9อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Wanwan นะครับแต่ก่อนที่จะไปนะครับก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่ Setting ก่อนเลยนะครับ Setting ที่ไม่ควรเปิดไว้นะถ้าคนที่จะเล่น Wanwan หรือว่าเล่นนักยิงแต่จริงๆผมแนะนำให้ปิดตลอดนะเพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยดีนะต่อจะให้ไม่ใช่ Wanwan ก็ตามนะครับ คนที่ปิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาบอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ปิดนะ ก็คือตัวช่วยเล็งนะครับตัวนี้นะควรกดปิดไว้นะครับถ้าไม่กดปิดไว้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
私とダーツで勝負したいって？
อันนี้ผมลากเดินแล้วนะครับ มันก็จะไม่ออกมานะคือมันก็ยังจะไปยิงเขาอยู่นะเนี่ยแบบจะไปทำไมเนี่ยฮะ <laughs> อยู่ดีก็เดือดนะฮะ
君のために
อันนี้ต่อให้ไม่ใช่ Wanwan ก็ควรที่จะปิดไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้นะ
バトルテーマソングを作ったよ。
อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ปิดไปเลยนะส่วนอันอื่นก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนะ setting ของผมก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาเริ่มกันที่การ combo Wanwan นะครับผมอย่างที่รู้นะครับว่า Wanwan ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับเนื่องจากมี skin มานะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่โหดมากนะครับ Wanwan นะตอนนี้คือแพร่ระบาดมากนะครับ โอเคเรามาดู combo เบื้องต้น Wanwan ดีกว่านะครับผม Wanwan แล้วบางคนก็จะเล่นแบบนี้นะครับ เดินไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตีนะครับแล้วก็จะได้ติด ultimate นะ Wanwan ต้องมันจะมี passive ตรงนี้นะครับที่ทำให้เขาไม่สามารถใช้ ultimate ได้นะ คนที่เริ่มมาแล้วยังใช้ ultimate ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเพราะว่ามันยังไม่เก็บ stack นี้นะ มันต้องยิง passive ตรงนี้ให้ติดก่อนนะครับ
世界ツアーの演出を考えてるの。
ให้ระเบิดวงให้ครบนะครับแล้วค่อยกด ultimate บินได้นะ จะเรียกว่าบินหรือว่าเหาะดีนะฮะ <laughs> ก็คงได้หมดนะครับผมประมาณนี้นะ แต่การ combo จริงๆของ Wanwan นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ skill 1ไป แล้วก็พุ่งแล้วกด skill 2 นะครับ
バトルテーマソングを作ったよ。
คนที่เล่น Wanwan นะครับบางคนอาจจะลืมใช้ skill 2นะครับเพราะคิดว่า skill 2เอาไว้หนีอย่างเดียวนะครับจริงๆไม่จำเป็นนะ มันสามารถเอาไว้ระเบิด วงทำให้วงตรงนี้แตกได้นะครับหรือว่า stack ตรงนี้ระเบิดออกได้นะครับแบบนี้นะ แล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเล่น Wanwan นะก็คือ
過去を振り返ってる暇なんてない。
เวลา Wanwan เราเนี่ยยังไม่มี
未来が私たちを待ってるから。
stack ขึ้นนะครับรอบศัตรูนะมันยังไม่มี stack ขึ้นนะครับถ้าเรากดตีรอบนึงนะครับมันจะมี stack ขึ้นมานะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่ผมจะพูดหมายถึงว่า อยู่ๆเราเดินเข้ามาเนี่ยแล้วใช้ skill 2นะครับผม stack มันจะระเบิดไหมนะครับผม คำตอบคือไม่ระเบิดนะครับ stack รอบๆตัวศัตรูนะครับจะไม่ระเบิดนะก็คือเราควรที่จะใช้ skill 1ไปเพื่อเรียก stack ก่อนนะครับให้ stack มันขึ้นมาก่อนนะ
するのが
แล้วก็กดระเบิดนะแล้วก็อย่างนี้ประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า
アイドルの使命よ。
skill 2ของ Wanwan อ่ะมันเอาไว้หนีได้ด้วยนะบางคนคิดว่าผมสอนไปเนี่ยเอาไปเปิดก็คิดว่าจะเอาไปเปิดอย่างเดียวนะครับไม่จำเป็นนะมันเอาไว้หนีได้ด้วยนะ ควรที่จะยืดหยุ่นนะครับตามสถานการณ์นะอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับผมว่าถ้ายิ่งยืดหยุ่นได้มากนะครับเทคนิคการเล่นมันจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราแบบไม่ยึดติดนะครับกับอะไรเดิมๆ เราจะแบบพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่จะเก่งขึ้นนะ อันนี้ก็ระเบิดระเบิดไกลๆก็ถึงนะคือระยะประมาณอย่างที่เห็นเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องการใช้ Ultimate กันดีกว่านะครับ หลักการใช้ Ultimate นะครับถ้า สถานการณ์ที่เราเจอตรงหน้าเนี่ยสมมุติมีเทลิสลาอยู่แล้วมันเป็นแท้งเนี่ยและข้างหลัง2ตัวนะครับเป็น carry นะอันนี้คือเหตุการณ์สมมุตินะครับเหตุการณ์สมมุติเท่านั้นนะ
ファンをハッピーにするのが
สมมุติ
アイドルの使命よ。
เราเจอแท้งอยู่ตรงหน้าเราจะเอา carry 2ตัวนะครับผมเราควรที่จะทำยังไง เราควรที่จะเปิด ulti เพราะว่า carry เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะไม่เดินออกมาล้ำหน้าล้ำเส้นหรือว่าจะคล้ายยิงจากตำแหน่งที่ตัวเองปลอดภัยนะครับสำหรับ carry นะแล้วก็ mage นะครับผมประมาณนี้นะ เราก็ควรที่จะเปิดจากแท้งก็ได้หรือว่า fighter ก็ได้นะครับเพื่อเก็บ ultimate เรานะครับผม อันนี้เราจะทำให้ดูนะครับ ก็จะปล่อยระเบิดไปแล้วก็ลากออกนะครับแบบนี้นะ ดูทันกันหรือเปล่านะครับก็คือเราจะไม่ยืนนะครับให้ตรงวงของเทลิสลานะครับผมแต่เราจะใช้ ultimate เราจะใช้ผลประโยชน์จากเขานะครับในการกด ultimate นะเราจะกดแค่ ครึ่งวงนะหรือไม่ใช่ครึ่งวงเขาเรียกว่าปลายวงนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถ เอา ultimate เนี่ยเดินหลบมาแล้วไปใช้กับตัวอื่นได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าศัตรูจะไม่ยืนนิ่งๆให้เราใช้ ultimate แน่ๆนะครับแล้วก็ หาจังหวะเอานะครับผมบางจังหวะมันไม่ได้ก็เดินยิงไปเลยนะครับผม แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ เราก็ควรที่จะหลบเลี่ยงนะครับผมไม่ใช่ว่า เราไปใช้ skill แบบว่าเนี่ยยืนยิงเงี้ยแล้วเดินอยู่นิ่งๆนะครับมันก็จะยิงแต่เทลิสลานะ แล้วศัตรูจะถึกนะแล้วมันจะไม่ตายนะครับมันทำให้เราไม่สามารถลำพวก damage ด้านหลังได้นะ
の卵チャーハン。
อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับว่าเวลาเราจะลำเนี่ยเจอแท้งอย่างเงี้ยเราเก็บ stack จากแท้งได้ง่ายแต่เราจะลำแท้งอย่างเดียวแล้วมันไม่ตายแน่ๆนะครับผมแล้วก็ควรที่จะไปเก็บตัวหลังก่อนนะครับผม
私の歌、感動した。
ระเบิดไปนะครับแล้วก็กดปุ่มวงนะนี่แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วค่อยเดินกลับมาเอาก็ได้แบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ควรที่จะเอา ultimate ไปลงกับแท้งหมดนะครับผมเพราะว่าแท้งเนี่ย เหมือนประมาณว่าเขาตั้งใจให้เราเก็บอยู่แล้วเพราะว่าตัวมันต้องค้ำหน้ายืนชนอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่ควรจะรู้ไว้นะครับถ้าเล่น Wanwan นะสำหรับคนที่ถามนะครับว่าถ้าเราใช้ skill หนึ่งเนี่ยแล้วก็เก็บ stack เอาเงี้ย แล้วถ้าเราเดินออกจากระยะนะครับที่ ultimate กดได้นะครับเราจะไปกดใส่ตัวนี้เลยได้ไหมคำตอบนะครับคือไม่ได้นะคำตอบคือถ้าออกจากระยะออกวงเนี้ยมันก็จะหายนะครับแต่ถ้ากลับเข้ามาก็ยังอยู่เหมือนเดิม แบบนี้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะ ถ้าคนที่จะเก็บผมถึงบอกไงถ้าจะเก็บ ultimate นะครับก็เก็บจากแทงเอาแล้วก็หาจังหวะเอานะแต่ศัตรูอ่ะไม่ยืนนิ่งๆให้คุณใช้ ultimate เล่นๆอยู่แล้วนะครับผม ถ้าสถานการณ์จริงมันจะใช้ยากกว่านี้นะอันนี้ก็แค่เป็นเหมือนแบบ บอกเป็นเบื้องต้นเลยแนวทางนะครับในการเล่นนะเพราะที่สำคัญนะครับก็ควรที่จะยืดหยุ่นตามสถานการณ์จะดีที่สุดนะครับผมและอันนี้ก็เผื่อไว้หน่อยนะครับถ้าศัตรูยืนอยู่ในป้อมอย่างเงี้ยแล้วเราคือจะโดดยิงอย่างเดียวบางทีมันโดดยิงอย่างเดียวแล้วมันแบบมันหลงนะครับ แล้วเราแบบไม่อยากกระโดดเงี้ยเราทำไงนะครับเราก็ลากได้เลยเราก็ตีอย่างนี้ได้เลยมันจะเดินมานะครับมันจะไม่โดดโอเคนะประมาณนี้นะครับมันเป็นแบบว่า
私とダンスで
trick แบบเล็กๆน้อยๆเลยนะมันไม่ได้อะไรมากนะครับสำหรับตรงนี้นะ และต่อมานะครับก็คือสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับของ Wanwan นะที่เป็นเหมือนประมาณว่า signature ของเขาเลยนะครับสำหรับตัวละคร Wanwan นะก็คือการเคลื่อนที่แบบไม่ใช่การเดินนะครับเป็นการโดดไปนะแบบนี้นั่นเองนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่ชินนะครับก็มาเล่นในโหมดฝึกซ้อมนะแล้วก็กดโจมตีนะ ออกของแบบนี้เลยนะครับ ออกของแบบนี้นะแล้วฝึกเอาตรงนี้นะครับผม มันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับคนที่ไม่ชินบางทีแบบกดเดินมาตลอดเงี้ยมาเล่นอย่างนี้แล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันรู้สึกไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ยแต่อยากลองฝึก Wanwan ดูนะครับก็ มาหมุนเล่นในนี้ได้นะ <laughs> มาเดินเล่นในนี้ก็ได้นะครับมาโดดเล่นนะดึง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 ตรงนี้เอานะฮะฝึกให้แบบไม่ได้เหมือนความชำนาญเขาเรียกฝึกให้ชินมากกว่านะครับให้แบบว่า เวลาไปเล่นในเกมจริงเนี้ยเราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มันโดดโดดรัวๆอย่างนี้เลยนะมันโดดเป็นแบบจิงโจ้เลยนะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกในการใช้ ultimate เก็บ stack ultimate ได้ด้วยนะครับผม
Legendary double kill.
ป ระมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะสำหรับ Wanwan นะครับการโดดไปโดดมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะเดิมทีตัวเขาจะไม่ออกรองเท้านะครับแล้วเขาก็จะ ไม่เดินนะครับเขาจะโดดเอานะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะฝึกเล่น Wanwan นะครับผมและอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะมี gameplay ให้ดูนะครับว่าเล่นในสถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไงนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฝึกในโหมดฝึกซ้อมอ่ะมันก็ฝึกได้แค่ระดับหนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญจริงๆคืออยู่ที่คือเราจะนำไปใช้งานจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมยิ่งเอาจากที่ฝึกไปแล้วไปใช้ได้จริงเนี่ยมันก็จะยิ่งดีนะครับแต่ถ้ายังใช้ไม่ได้เงี้ยเราก็ควรที่จะฝึกซ้อมด้วยโหมดฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ฝึกจากของจริงด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มชั่วโมงบินให้เรานะครับให้เราแบบว่าชินกับการใช้ skill ของตัวละครตัวนี้นะครับมันก็เหมือนกับตัวละครทุกตัวนะครับที่เรายังไม่เคยเล่นเงี้ยมันก็จะไม่ชินกับการใช้ skill รู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันรู้สึกมันงงนะครับหรือว่าไม่ถูกใจเรานั่นเองนะครับผมแต่ถ้าคนที่เล่นเป็นแล้วหรือว่าชินแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันก็ปกติอะไรอย่างนี้นะครับผม งั้นเราก็อย่าให้เสียเวลานะครับเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับผม
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
รอบนี้เจอเบนีนะครับแล้วก็เดียลอสปากิโตดิกกี้แล้วก็เซเบอร์เป็นป่านะเซเบอร์ป่านี่ค่อนข้างที่จะ one hit kill สำหรับเรามากนะครับเป็นตัวที่แบบเราค่อนข้างที่จะเกลียดนะครับผมทำไมเกลียดต้องมีรอเรือด้วย <laughs> ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเลยดีกว่าเอาง่ายๆนะครับผม แล้วก็ ที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับในการสอนนั่นก็คือตอนใช้ skill หนึ่งนะครับถ้าเราปา skill หนึ่งไปโดนศัตรูนะครับ ศัตรูก็จะติด stun นะครับถ้าโดนครบ2รอบนะ skill หนึ่งมันจะมีทั้งหมด3รอบนะครับผมถ้าโดน2รอบก็จะติด stun นะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม
帰ってる暇なんてない。
จริงๆมันก็ไม่เชิงติดตันนะมันเหมือนประมาณว่าจับขาเอาไว้นะครับไม่ก็ล็อกตัวเอาไว้ประมาณนั้นนะครับผม ส่วน skill 2ก็จะเป็นการล้าง CC นะครับซึ่ง CC เนี่ยก็เหมือนเดิมครับโดน CC ของฟังโก้หยุดไว้เหมือนเดิมนะครับ CC Ultimate ฟังโก้นะไม่สามารถล้างได้นะครับแต่อย่างอื่นล้างได้หมดเลยนะ
Ally request backup in a minute.
อ้าวเซเบอร์ มีคนจะมาหาเรื่องกับ Wanwan ตัวตึง
テーマソングを作ったよ。
แล้วก็เปิดไปเลยอย่างนี้ครับเพื่อนดักให้แล้วนะและ stun 2ครับกดระเบิดไป ทำลายจอเกาะครับสวยครับ ยิงโอ้โห double kill ชิวๆครับผม แล้วพี่มาทำไมครับพี่เบเนสกินดูกาตี้ <laughs> ทำทรงตึงมาลัด buff หรือเปล่าเราอะ แต่ยืนกับปากิโตก็เครียดๆอยู่นะ หมายถึงเราเนี่ยเครียดๆอยู่นะ อุ๊ยโอ้โหโดนเขามาล้วงในบ้านเกินไปเป้า อันนี้ยอมเลยเลยฮะเมื่อกี้ ลืมไปว่าเขา damage แรงนะครับวิ่งเข้ามาล้วงในบ้านสบายๆนะครับผมเก็บ stack ไม่แรงนะครับเรารอ เดี๋ยวผม late game แล้วผมเกิดก่อน ผมเกิดเดี๋ยวผมพังงาด แข็งแกร่ง ระเบิดครับ กด skill 2ทำ damage นะครับอย่าลืมที่ใช้ skill 2เพื่อเป็น damage ด้วยนะ บางทีเล่น Wanwan นะบางทีก็อาจจะแบบเอ้ยลืมใช้ skill 2นะครับแล้วก็ปล่อย skill 2แบบปล่อยผ่านไปเลยนะครับไม่ได้ใช้นะ มันก็จะเสียดายครับแล้วก็ damage ก็จะ DPS ก็จะลดลงด้วยนะ เลนกลางทำไมเลนกลางมันเยอะแยะยั่วเยียไปหมดนะครับผม
振り返ってる暇なんて
ดูเหมือนเราต้องคงต้องไปเติมแล้วสิ
私たちを待ってるから。
แต่จะไปทันหรือเปล่าเอ่ย เหมือนเพื่อนกันเปิดกันเติมเพื่อนกันเปิดกันเติม เราก็ไปก่อนเลยครับ บินโอ้โหก็ไม่ทัน โอเคได้บินนะฮะโอเค เดี๋ยวเราว้ากลับบ้านครับเดี๋ยวเราขึ้นเลนบนเลย โอ้โหปากิโตลูดทองในป้อมเกือบหมดนะครับผม อุ้ยสวยฟังโก้ฮุกมาอย่างนี้จังหวะนี้ตึงๆและขอปิดเป็น damage ลาดไป <laughs> แต่ฟังโก้จริงๆเขาให้เราลาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆก็ให้ carry เกิดจะดีกว่าให้ตัวเองเกิดนะครับผม ลมได้ลาดเนี่ยคือบางทีเขาลมไม่ตั้งใจนะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ตั้งใจจะลาดอะแต่มันได้อะ
バトルテーマソングを作ったよ。
แต่ก็นะบางทีมันก็ทำให้เราไม่เกิดนะครับผม <laughs> เกิด late game แล้วกัน เราจะไม่ห้าวกับปากิโตนะเพราะว่าปากิโตค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผม ตัวพี่แกค่อนข้างที่จะ burst และ burst โหดซะด้วยนะครับ
勝負したいって？
เราก็ล้างหนีไปนะ คือล้างไม่จำเป็นต้องเป็น damage อย่างเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกก็เอาไว้หนีได้นะครับเพราะมันสามารถล้าง CC ได้นะ โอ้โหชูโดนเดียรอส เดียรอสพี่แกก็โชว์ตึงอยู่ละ พี่แกโชว์ตึงอยู่แล้วตัวนี้
世界ツアーの演出を考えてるの。
พยายามรักษาระยะนิดนึงนะครับ เราจะไม่เปิดมั่วซั่วนะ เพราะตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วนะครับเราจะไม่เดินโง่ๆนะครับหรือว่าเล่นพลาดนั่นเองนะ โอ้สวยครับ สวยครับ กดระเบิดไปชิวๆ ตัวเรานี่โดดไปอย่างกับจิงโจ้นะครับ
Understood.
ตอนนี้5 นาทีครับ ทองในป้อมหายเรียบร้อย
Understood.
ขอร้องอย่าโดนสวนเด้อ หมายถึงเราเนี่ยแหละคาป้อมเลยนะ <laughs> มีวาร์ปใส่ด้วยโอเคโอเค โอเคโอเค และเรา ultimate เรียบร้อยครับวาร์ปใส่อย่างนี้ตึงๆ เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะกดระเบิดไม่โดน <laughs> บางทีก็ต้องฝึกให้ชินนิดนึง คือถ้าเราไม่อยากจะกดกระโดดนะครับอย่างที่ผมสอนไปนะครับก็คือสามารถกดโจมตีได้เลยนะมันก็จะค่อยๆเดินไปนะครับถ้าตรงไหนมันอยู่แบบใกล้ป้อมอะไรเงี้ยแบบ ถ้าแบบโดดแล้วเราจะโดนอะไรเงี้ย เมื่อกี้กั้นหายใจเลยทีเดียวเชียว ตกใจนึกว่าใครครับเซเบอร์ เราจะพยายามไม่ปล่อยเลนนะ เพราะว่าปากิโตเขาค่อนข้างที่จะเล่นแบบ แนวเอาเพนะครับวาร์ปใส่ โยยูนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับแบบโดนปั่นหัวนะ แบบคนอื่นเขาหัวเสียแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยว่าแล้วปากิโตอยู่แน่ๆปากิโตอยู่แน่ๆแล้วขอบินไปหน่อยนะแม่งหนึ่ง step โอ้โห เมื่อกี้เหมือนรู้นะว่าปากิโตอยู่ก็แบบเดินถอยออกมาก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าสัญชาตญาณมันบอกว่าเอ้ยมันมีคนอยู่หรือเปล่าเอ่ย ไปแบบนี้แล้วเขาก็หาว่ารู้เยอะอีกนะฮะ <laughs> ปากิโตอุตส่าห์จะโดดสวนมา สวนเข้าหน้าเรานะครับจริงๆเมื่อกี้ผมกลัวเซเบอร์มากกว่าปากิโตนะ ที่พยายามจะหนีนี่คือจะพยายามจะหนีเซเบอร์นะครับ แล้วก็ขอบินหนึ่งทีแล้วก็ไม่ได้ไงเราเข้าไปเลยนะครับ ตัวมันเกินร้อยอยู่แล้วอะ ตัวมันเกินร้อยอยู่แล้วนะครับ ตัวมันเกินร้อย ไม่ต้องกด ultimate เลยเกินไปเป้า เล่นตัวนี้มันมันเหลือเกินนะฮะ ต้องบอกว่าแต่ก่อนไม่ได้แรงขนาดนี้นะใครที่มาเล่นหวานๆแล้วแบบเฮ้ยทำไมตอนนี้มันแบบตัวมันเก่งอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะตัวมันจริงๆตอนแรกไม่ได้เก่งขนาดนี้นะครับ เอาเดลอสดีกว่าเนาะ ดิกกี้มันแบบนะ ก็มันคือดิกกี้อะนะ บินโอ้โหเมื่อกี้เกือบตายนะครับ reflex ต้องไวนิดนึงนะกดลงกดล้างอะไรอย่างนี้นะครับไม่งั้นตายนะเมื่อกี้ และ skin พี่แกมานี่อย่างสวยนะครับใครที่เป็น main Wanwan นี่ไม่ควรพลาดนะครับ skin ว่าไงปากิโตเพื่อน warp อีกแล้วนะฮะ เราจะไม่เล่นนะปากิโตค่อนข้างที่จะเกิด damage แรงนะครับถึงเราจะเกิดแล้วก็ตามนะครับเราจะไม่ขอเสี่ยงนะ เซเบอร์ตายนะครับ เบเนตายนะ ปากิโตน่าจะต้องมา gank นะครับถ้าไม่มา gank ก็อยู่บนโอเค อยู่บนจริงด้วยนะครับ แล้วก็เปิดไปเลยครับตอนนี้แล้วขอชิ่งหนึ่ง step ท้วนไป ต้องเสียบนแน่ครับจังหวะนี้โอเคไม่เป็นไร นี่เสียแน่ครับปากิโตเขา damage ด้วยนะฮะ ขอได้เปล่าโอเคไม่ได้กันไม่เป็นไร
どう？私の歌。
จัดเลยเพื่อน จัดเลยเพื่อน นี่แน่นี่แน่ <laughs> ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆเลยเด้อเกินไปเป้า
私とダーツで勝負
คุณทำอย่างนี้คุณเกินไปเป้าครับ
本気？
แล้วก็ให้ฟังโก้เล่นสบายๆอีกแล้ว เลยไม่มี ultimate เลยอ่ะถ้ามี ultimate น่าจะได้เหาะเหินเดินอากาศนะครับ เซเบอร์สนใจยกผมเป้า
にするのが
ยกผมก็ตายไง
使命よ。
เซเบอร์ยังแรงนะครับเราก็ไม่ควรจะดูถูก damage พี่แกนะ คือเดินผ่านนี่เราหลับได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เราออกเป็นหน้าไม้กันกายภาพเรียบร้อยนะครับ เราก็ไม่ค่อยที่แบบน่าเป็นห่วงอะไรสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยขึ้น 300%นะแบบเดินเข้ายงเข้าหญ้าเนี่ยแต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะเพราะเบเนเดินไปทางนั้นนะครับเพื่อนน่าจะเยอะจัด ปากิโตต้องมีคนไปค้ำนะครับเพราะไม่งั้นพี่แกดันแบบ ดันชิวแน่ๆนะครับผม
未来が私たちを待
เราก็จะแบบจิงโจ้นิดนึงนะ ใครที่ไม่ชอบความเร็วแบบว่าโดดแบบดึงดึงดึงนี้ก็อาจจะต้องปัดตกตัวละครตัวนี้ไปนะครับผม แต่ตัวละครตัวนี้เก่งมากนะครับตอนนี้นะ คือมันเก่งเวอร์ไปแล้วนะครับตอนนี้ อ้าวว่าไง บินได้นะแต่ก็ไม่มีจังหวะให้บินนะครับ อันนี้เราตามแบบโคตรเร็วเรามาถึงแล้วเรามาถึงแล้วเพื่อนแล้วเรามาถึงแล้ว <laughs> แล้วเรามาถึงแล้วเพื่อน โอ้โหปากิโตเกินไปเปล่า เดี๋ยวเราถอยนะครับเพราะว่า กูชอนเราเป็นมี skill ป่านะครับเราจะไม่ห้าวนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนครับ ดูเราเดินมาดิอย่างไวนะครับไม่เราไม่ได้เดินดีกว่า เราโดดมานะครับผม ระเบิดไปเลยไหนๆก็ตายอยู่แล้วนะครับ คือ late game แล้วนะครับตอนนี้ ดูเงินเรานะครับตอนนี้เงินเราอยู่ที่ 10,000นะครับห่างจากที่1ของฝ่ายตรงข้ามประมาณ 4,000 นะครับผมโดยประมาณนะครับผม เฮ้ยกูชอนมาแล้วเพื่อน คือกูชอนเป็นตัวเดียวที่มี skill ฟาร์มนะครับเราก็ไม่ควรที่จะแบบเปิดมู่เปิดซั่ว แล้วก็สวยจัดเพื่อนโอเค แล้วก็บินไปเลยโอเค อันนี้คือไม่มีใครอยู่ใกล้ๆนะครับเราบินไปเลยนะ เราก็ห้ามลืมนะครับว่าเราเป็น carry นะถึงเมื่อกี้ผมจะเล่นแบบไม่ใช่ carry ก็ตามทีเถอะนะครับผม <laughs> ตัวเราจริงๆมันเป็น carry นะก็คือแบบต้องค่อนข้าง safe นิดนึงไม่ใช่แบบวิ่งเข้าไปแบบกระจ้วเข้าขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ออกมากด skill ออกมานะครับ skill 2ก็อยู่ที่จังหวะครับว่าจะใช้หรือเปล่านั่นเองนะ คือตอนนี้ไม่จำเป็นต้อง <laughs> เก็บ ulti ก็ยิงธรรมดาตายหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเก็บ ulti ก็ได้พอเหินเดินอากาศครับบินแบบสบายๆนะ ไม่น่าเลยครับต้นเกมโดนพี่ปากิโตล้วงไปนะครับโอ้โหเจ็บจี๊ดจริงเลย บอกแล้วอย่าประมาทนะครับ บอกตัวเองนะ <laughs> ไปประมาทซะแล้วไอ้ตัวเนี้ย เราไม่บินนะไม่จำเป็นนะครับ อุ้ยโอ้โหกดกันไกลพอดีนึกว่าพี่แกจะไอ้นี่ใส่ ตกใจหมดเลยอะ เข้าบ้านให้หน่อยครับไม่เข้าเราเข้าเองก็ได้ ไม่มีใครเข้าเราเข้าเองก็ได้ ใจร้อนนะครับ <laughs> ตัวมันแบบดีดมากนะครับค่อนข้างที่จะแบบ hyper อะไม่ใช่ hyper แบบฟาร์มของเกมนี้นะมัน hyper แบบ ตัวมันล้นๆแบบGG ครับจบแล้วนะครับผม ตัวมันค่อนข้างที่จะว่องไวแบบดีดอะตัวเหมือนดีดมากนะครับแบบโดดไปไหนมาไหนแบบ ชิวๆเลยนะแล้วก็เคลื่อนที่ค่อนข้างไวมากนะครับผม เดี๋ยวจะไปช่วยฟังโก้นะครับที่อยู่เลนบนเมื่อกี้นะค่อนข้างที่แบบเหมือนติดเจ็ตไปเลยนะครับ เล่นสนุกนะตัวนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบความเร็วก็ต้องปัดตกตัวนี้ไปนะครับเพราะพี่แกค่อนข้างที่จะ ดึงมันเหลือเกินนะครับเร็วเหลือเกินนะ ตอนนี้ทำ damage ไป 83,000 นะครับแทงไป 21,000 นะโอ้โหนะโหดมากๆนะครับสำหรับ Wanwan นะครับตอนนี้นะโคตรตึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน